สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กับงานเนื้อผ้า Cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รหัสกอไก่สามสอง รุ่นนี้จะมีทั้งหมด ห้า สีค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ สีแรกนะคะ จะเป็นสีครามค่ะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้า Cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อผ้าเนื้อดีเกรดพรีเมียมเลยค่ะ ไม่บางไม่หนาจนเกินไปนะคะ และเนื้อผ้าเขาจะมีความนุ่ม นิ่ม ใส่สบายค่ะ ตัวต่อไปตัวที่สองค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ตัวนี้สีสวยมากเลยค่ะ จะออกแนวสีฟ้าพาสเทล รูปแบบเสื้อเขาจะเป็นคอกลมคอชิดติดคอค่ะ ส่วนด้านหน้าจะมีผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ แขนเสื้อจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ส่วนหรือยาวประมาณ สิบหก นิ้วค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สาม ตัวนี้จะเป็นสีขาวค่ะ จะเป็นสีขาวโอโม่ขาวสว่างเลยค่ะ ไซส์เสื้อนะคะ จะมีไซส์เดียวค่ะ รุ่นนี้จะเป็น free size อก สี่สิบสี่ ค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นสีชมพูนูดนะคะ ใครชอบแนวหวานๆแนะนำสีนี้เลยค่ะ เขาจะมาในลวดลายปักน่ารักแบบนี้ทั้งตัวเสื้อเลยนะคะ และจะมีความเก๋และโดดเด่นด้วยการปักด้วยด้ายสีทองค่ะ เขาจะปักมาแน่นๆแบบนี้ทั้งตัวเลยนะคะ และสีสุดท้ายของรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ยิ่งเป็นสีดำลายยิ่งเด่นชัดค่ะ ทรงเสื้อเขาจะเป็นทรงคลาสสิกนะคะ สวยเรียบๆแต่ดูดีค่ะ สามารถใส่ได้หลายโอกาสนะคะ และสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ครบแล้วนะคะ ทั้งห้าสีกับรหัสกอไก่สามสอง สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นไว้ทางด้านหน้านี้เลยค่ะ ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจัดส่งฟรีค่ะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวก สิบ บาท ตลอดการจัดส่งในรอบบิลเดียวกันค่ะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดติดตามช่องร้านทิราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแบบใหม่สวยๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ